อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรัก ความเมตตาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่ท่าน ประธานพิธี ท่านฮัจยีรอฮิมีนไวยศิลป์ รวมถึงบรรดา อิหมัมบรรดาคณาจารย์บรรดาผู้ทรงคุณวุฒิ และบรรดาแขกผู้มีเกียรติรวมถึงทุกๆท่านที่อยู่ในบริเวณงาน แห่งนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ก่อนอื่นผมต้องขอสุโกรต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ให้เราและท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาอยู่ในสถานที่อันมีบารอกัตแห่งนี้ ในขณะที่ พวกเรามีความพร้อม พร้อมในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พร้อมในเรื่องของการเดินทางที่จะมาร่วมงานในค่ำคืนนี้ และสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือ ในเรื่องทรัพย์ที่มีพร้อมอยู่ในกระเป๋าเราณตอนนี้ เหลือเพียงแค่การตัดสินใจของเราเท่านั้นเอง นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ ผม ฮะบีบโตสวัสดิ์ในนามของประธานจัดงาน รวมถึงบรรดาปวงสบุรุษของมัสยิดมัจมาอุลอิบาดะห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านอิหมัม อุสมานดวนบัณฑิตสุข ต้องขอขอบคุณท่านประธานพิธีที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมาเป็นประธานพิธีให้กับเราในค่ำคืนนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ เรียนท่านประธานพิธี ที่เคารพ มัสยิดมัจบาอุลอิบาดะห์ แห่งนี้นะครับได้ มีการจดทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งก่อนจะทำการจดทะเบียนนั้น มัสยิดหลังนี้ ก็ถูกก่อสร้างมาก่อนหน้านั้นแล้วหลายปี โดยมีบุคคลที่มีบทบาทสำคัญดังต่อไปนี้ ที่จะขออนุญาตท่านประธานได้บอกถึงท่านที่มีบทบาทก่อนที่จะมาเป็นมัสยิดหลังนี้นะครับก็ทำดีละนะครับก็คือท่านอิหมัมดาวุด เจกาเซาะนะครับเป็นอิหมัมท่านแรกนะครับแล้วก็มีพวงสบุรุษอีกหลายๆท่านนะครับ คุณครูสมหวังการพิทักษ์ ฮัจยีซาอัดอุ่นแอบ ฮัจยีอับดุลลอฮ์ดวนบัณฑิตสุขนะครับคุณครูสนานมาอีน ฮัจยีรอมัตการพิทักษ์ ฮัจยีจำเริญบุญรัง ฮัจยีสุโกตมูนาวรอ ฮัจยีซาอิดวารเฮม ฮัจยีอิมรอนวันเดวา และบุคคลอื่นๆอีกหลายท่านซึ่งในการก่อสร้างมัสยิดในตอนนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องด้วยถนนหนทางยังไม่มีต้องอาศัยการขนวัสดุอุปกรณ์มาทางเรือเท่านั้น การก่อสร้างการไปตามอัตภาพซึ่งเวลาต่อมานะครับ ก็ได้เกิดน้ำท่วมนะครับแต่ก่อนที่จะได้เกิดน้ำท่วมนะครับมัสยิดหลังนี้นะครับ หลังแรกนะครับอยู่ประมาณสักสี่สิบปีนะครับก็อย่างที่ เราเราท่านท่านรู้กันอยู่นะครับในเรื่องของการก่อสร้างในช่วงก่อนเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นแค่เสาเข็มนะครับแต่เป็นไม้นะครับแต่ก็ใช้งานมาถึงประมาณสักสี่สิบปีนะครับซึ่ง เวลาต่อมานะครับน้ำก็ท่วมบ่อยครั้งนะครับจนโครงสร้างของมัสยิดหลังเดิมเกิดการทรุดตัวและแตกร้าว ซ่อมบำรุงแล้วก็ยังไม่สำเร็จเกิดการแตกร้าวเกิดขึ้น ทางท่านอิหม่ามกอเตฟบิลาลและกรรมการและปวงสบุรุษมัสยิดจึงได้ประชุมหารือกันว่าควรที่จะหาวิศวกรผู้ชำนาญการมาให้คำชี้แนะ ในที่สุดก็ได้รับความ อนุเคราะห์ความกรุณาจากท่านฮัจยีอิมรอนขำวิไล มุสลิมวิศวกรที่มีชื่อเสียงแห่งประเทศไทยนะครับเข้ามา ดำเนินการให้โดยให้ข้อชี้แนะว่ารากฐานของมัสยิดหลังเดิมนั้น ไม่ได้ไม่ได้มีมาตรฐานนะครับทางที่ดีให้ทำการรื้อถอนและก่อสร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะคุ้มค่ากว่าและมีความมาตรฐานมากกว่าการซ่อมแซม และท่านก็ยังออกแบบแปลนมัสยิดหลังนี้นะครับมัสยิดหลังนี้ก็คือหลังที่สอง นะครับให้กับทางพวกเราชาวมัจมาอุลอิบาดะห์อีกด้วยซึ่งมีพวกเรามีความซาบซึ้งและความกรุณาของท่านเป็นอย่างมาก และแล้ว การก่อสร้างมัสยิดหลังใหม่ก็เกิดขึ้นโดยความควบคุมดูแลของท่านโดยวิศวกรฮัจยีอิมรอนขำวิไล โดยมีพระท่านจุฬาราชมนตรีท่านอาจารย์อรุณบุญชมมาเป็นประธานพิธีในการวางรากฐานของมัสยิดหลังใหม่เมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการก่อสร้างเป็นไปอย่างเรียบร้อยและรุดหน้าไปอย่างมาก ในระยะเวลาหนึ่งปีกับสามเดือน ตอนนี้ใช้งบประมาณไปแล้วกว่าหกล้านเศษ ยังที่จะต้องการใช้งบประมาณอีก เจ็ดถึงแปด ล้านนะครับในการก่อสร้าง แต่อย่างไรก็ตามในการก่อสร้างครั้งนี้ ต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากทางอิหมัมท่านกอเตบบิลันและกรรมการปวงสบุรุษมัสยิดมัจมาอุลอิบาดะห์ จึงพร้อมใจกันจัดงาน เพื่อหารายได้ในการก่อสร้างมัสยิดและบำรุงการศึกษาและกิจการของมัสยิดขึ้นในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พ่อแม่พี่น้องและผู้มีเกียรติผู้ที่มีจิตศรัทธาทั้งหลาย จะยังคงให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนในความช่วยเหลือของพวกเราต่อไป ดังเช่นที่ได้เคยช่วยเหลือพวกเรามาแล้วเป็นอย่างดีในครั้งก่อน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ วันในวันนี้นะครับหลายๆท่านก็ได้เห็นอาคารมัสยิด หลังใหม่แห่งนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ ร่วมกันนะครับอีก อีก ในหลายๆครั้งนะครับเพราะว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีกับสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการก่อสร้างทางมัสยิดมัจมาอุลอิบาดะห์เนี่ยไม่ได้หยุดการก่อสร้างเลยสักวันหนึ่งนะครับตอนนี้คืบหน้าไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับกับจากได้เม็ดเงินจากการจัดงานในวันวางรากฐานเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทในวันนั้นนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับก็มีเงินไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากไม่เว้นแต่ละวันในบัญชีของมัสยิดนะครับก็อยากจะให้พวกเราทุกคนนะครับที่เคยทำอยู่แล้วนะครับก็อยากจะให้ทำต่อไปนะครับและหลายๆท่านที่ คิดว่ายังทำน้อยไปนะครับก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับได้ดูแลนะครับบ้านของอัลลอฮ์นะครับอยากจะให้ ดูแลกันต่อไปจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ บรรดาแขกผู้มีเกียรตินะครับบรรดาร้านค้า ต่างๆนะครับทุกๆฝ่ายนะเลยนะครับที่ให้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานในครั้งนี้ นะครับ ขอใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ทรงประทานความสุขความเจริญความสละมัดรอมัด แด่ท่านทั้งหลายตลอดจนครอบครัวและบุตรหลานของท่านตลอดกาลตลอดไปอามีนยาร็อบบัตอาลามีน บัดนี้ได้ถึงเวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านฮัจยีรอฮิมีนรวยศิลป์ประธานในพิธีในค่ำคืนนี้กล่าวให้โอวาทพร้อมเปิดงานเรียนเชิญครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์